สวัสดีครับคุณอยู่กับไอเกมนะครับแล้วแป๊บนึงแป๊บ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 สักครู่นะครับ สักครู่สักครู่สักครู่ ขอเวลาสักครู่ โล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 น่าจะได้ยินกันทุกคน ผมว่าน่าทุกคนน่าจะได้ยินกันหมดนะ ไม่ใช่เป็นผมคนเดียวที่ไม่ใช่ท่านผู้ชมนี่ไม่ได้ยินนะ วันนี้ผม ว่า ผมจะมาเล่นเกมอะไรดีวะ ผมว่าเล่นขึ้นบนก่อน เราจะได้เล่นเกมเดิม ซึ่งเกมที่ผมหมายถึง คือ รอก่อน ผมเลื่อนลงมาล่างเยอะอย่างเงี้ย นั่นก็คือ เฟซไม่เอาดีกว่า อ๋อ ผม จะเล่นเกม Legend of Speed จริงๆผมเล่นนานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ผมลืม ซึ่งผมก็1 rebirth แล้วนะตอนเนี้ย ผมได้1 rebirth ละ ตอนนี้ผมได้1 rebirth แล้วผมก็จะต้องการ นี่คือการวิ่งตอนนี้ของผม เจมสปีดนี่คืออันเก่าของผมหมดเลย ทำไมมันโดดไม่ถึงวะ ปกติโดดถึงไม่ใช่หรอก่อนมาอ่านคลิป เนี่ยโดดอย่างสูง โอ้ย ทำไมวะ เก็บตรงนี้ดีกว่า level up เลยโว้ย โอ้ย เกม bug วิ่งไม่ถึง เดี๋ยว โอ้โห speed น่าจะต้องรอก่อน ลองนี้ดิ แล้วทำไมผมโดดไม่ถึงคนเดียววะ อ๋อถึง ตอนนี้ผมมี คูณ2นะ จากพวกสัตว์เลี้ยงนี้ อ๋อใจเย็น อย่าเพิ่งผมยังไม่เข้านะ โห โดดมาไกลเกิน โดดถึงไหมวะ เออเมื่อกี้โดนแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอเค level up ทันที โดดไป โอ้ย 500อยู่ไหนวะ ตัวคูณบวก500มัน เฮ้ย ผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 ผมจะได้ 1,200 เพราะผม rebirth ด้วย ผมพูดถูกไหม เพราะว่ามันน่าจะคูณ2สัตว์เลี้ยงด้วย rebirth ด้วยอะ ผมว่า ไม่จริง มันไม่ถึง ผมขอปีนขึ้นก่อนนี้ก่อน ผมจะได้ขึ้นถึง ป่ะ ผมได้ยัง เรียบร้อย level up easy ตรงนี้คือจุดฟาร์มของผมที่แท้จริงเลย เอาจริง เป็นจุดฟาร์มในตำนานของผมเลย เมื่อก่อนอะ ก่อนที่ผมจะมา rebirth นะ ผมขอซูมประมาณนี้ จะได้ โอเค ฟาร์ม level easy มากครับตรงนี้ ไปเรียบร้อย level up ซึ่งการ rebirth มันก็ดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมแป๊บนึง แป๊บ ขอครั้งนี้ครั้งสุดท้าย โอเค ไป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  แม้ผมจะโดด ผมจะวิ่งไม่ค่อยเร็วก็ตาม ผมก็คาดหวัง โอเค ก็ไม่คาดหวังอะ ผมมาเก็บนี้ดีกว่า โอ้โห ผมไม่คิดว่ามันจะขั้นขนาดนี้ เดี๋ยว โอ๊ย ผมจะเอา 1,300 งั้น ไม่จริง ผมไม่ได้เน้นอะไรหรอก ผมมาฟาร์มนี้แหละ โอ้ย หนูไม่ถึงช่างมาละ เก็บทีนึง อันนี้สูงสุด 90 นะ level up easy โดดครั้งเดียว level up เลย เรียบร้อย พอ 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 โอเค ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ได้ gem นะ แต่ถ้าเราเข้าเนี่ย เราไม่ได้ gem เอาจริง เราวิ่งกากเกินไปเลยไม่ได้ gem ถ้าเราเข้าร่วมเราก็ได้ gem นะ แล้ว level up easy อันนี้ก่อนตรงนี้ โอ้โห โดดอย่างสูง ปึ๊บ เอ้ย ลืมโดด ไป ว้าย โดดเลย โอ้ ผมว่าคลิปนี้ผมว่า ปึ๊บ เรียบร้อย อ้าว ใช้เยอะขึ้นละ ผมต้องไปพวก world ต่อไปอะ ถ้ำลึกลับอะผมว่าผมต้องไปที่ถ้ำลึกลับก่อน ถ้ำลึกลับมันอยู่ตรงไหนวะ ผมลืมละ ถ้ำลึกลับ ตอนนี้ผมต้องฟาร์มเวล100เพื่อ rebirth อ้าวไม่ใช่75อันจริงผมน่าจะทำ EP ได้เยอะเลยเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านคนเดียว โอ้วิ่งอย่างเร็ว เนี่ย ตู้ประจำของผมเลย ผมมาเปิดประจำ ไหนๆก็ไหนๆพูดมา ขอหน่อย ตัวดีๆ ปลาไม่ดีไปอะกว่า ไปดีกว่าไม่คุยได้ละ ผม เอ้ย โอ้ผมต้องรีบไปแล้วไง ทางลึกลับ เพื่อเอาเจม ที่มหาศาลประมาณ 5,000 เจม เอามาก่อน เช็คอิน โดดอย่างไกล พื้นหญ้านี่ผมไม่เอาน่าจะดีกว่า ผมหาไม่เจอ เจอแล้วใช้25โอ้ย เนาะ level up เดี๋ยวรอ คลิปนี้รอดูอ่ะ เอาโดดพลาด แต่ก็ได้ฮะ level up easy เฮ้ยโดดขึ้นมา โดดข้ามโดดไปตึกนึง ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะโดดไปถึงไอ้ตึกตรงนู้นนะ ป่ะ บราไม่ถึง วัด โอเค ผมตอนนี้ผมไม่เน้นแข่งนะ ได้400ขั้นเลยนะ ไอ้ตึกม่วง โอ้โหมันโดดสูงต่อตึกอะ เรียบร้อย เอ้ยเว้น5แล้ว ผมว่าคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้า ชอบช่องนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ เจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย